มาพี่น้อง
นั่งลงลูกกินข้าวนำอีแม่
หมกเคื่องในไก่เด้อหอมๆแซ่บๆเด้อ
โอ้สองอันเลย
มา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 กินนำกัน <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องลูกหลาน กินข้าวนำกันเด้อหมกเคื่องในไก่
เบิดมาให้มันสมต่างหาในเด้อหมูเด้อ
ไข่เอาแม่ให้ไข่นี่เอา ไข่ แซ่บจะไข่นี่ เอาไข่
โอ้ยแซ่บแท้
โอ้ยละผักแท้
ค่ะบ่แม่
ทงหนึ่ง15,000 ก็บ่เห็นจะซื้อกินจักเถื่อ
บ่ บ่ยันเงินเบิด
บ่มักบ่
บ่แม่นเงินสิเบิด
<laughs> สันผ้านี่ทงหนึ่ง15,000หนึ่ง
ขากินน้ำแม่ให้แม่ซื้อ
น่ากินข้าวนำกันได้ลูกหลาน
เนาะ
เดี๋ยวพี่ทง10,000กีบ
เอาไว้ซื้อนมให้แม่
ก็คือ
เอาแม่เนาะ
ข่อยกระปุ้งพอดีเลยเนาะ บ่จางบ่เค็มพอดีเลย บ่กินบ่ไข่ บักอ้าย
เปลี่ยน
แซ่บๆพี่น้องเฮ็ดกินเด้อ ลูกหลานเอ้ยเฮ็ดกินเด้อคือแม่บอกนี่แหละ แม่เฮ็ดไปได้แบบนั้นเลย หนาวๆนี่กินเย็นเนาะ หวานเย็น นี่ตับเด้อนี่เด้อตับ
มาคือป้อน
ป้อนเลย
จะใส่เผ็ดดิ
ใส่พริกป่นหน่อยหนึ่ง
บ่กินได้
บ่ยากดอกท่านอยากเพิ่นบ่ยากดอก ยำหัวชิงไข่ ขึ้น ไก่พันไข่ ไข่มันข้างในมันขายต่างหาก
สงสัยเจ้าบ่เห็นดีโดในตู้
แม่ก็ซื้อมาไว้หลายมื้อเลย ข้อยก็เห็นแต่ข้อยบ่มักกิน
อ้าวฮ้อนๆกินมันละแซ่บอะอันนี้มันหนาวเฉยเจ้าเราบ่กิน
เออ เขาบ่มักแบบนี้ เขามักเป็นแบบปลาแรมเขาเห็นเป็นถุง หวานเย็นนะ
อันละพันกีบไปไหน เนาะลุง
โรงเรียนเขาขาย2,000
แม่นบ่
อันนี้เห็นไหม ครับให้
2,000
2,000
พันกีบไม่น้อยมาขายเด้
น้ำมียังของเจ้ามาขายเป็นแก้วเป็นยังหมดหรือเปล่า
ให้ตู้
ยังฮะยังน้ำยังคนจะไว้กิน
อยู่ข้างร้าน เก็บเองก็ไม่ค่ะเอามาต้ม
เออเขาจะเฮ็ดกิน มื้อได้มันฮ้อนเขาซื้อนมมา เฮ็ดกิน
ต้มน่ะแต่เลี้ยงก็มี
แต่
ชาเผือกกับโกโก้
เปลือกกันยัง น่ะ
ตรงนี้ก็
คอยว่ามันหมดจ้ะ
เออเผือกหมดแล้วหมักแตงยัง ทุเรียนยัง
ซื้อนมจืด นมข้น เอาไว้เฮ็ดกิน
ถ้าจะเลี้ยงแล้วก็ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลกับหมักนาวเถอะ
ใส่เหยือกเขาตู้ไว้ซื้อน้ำแข็งมากิน
ถ้าจะเลี้ยงมันต้มรส
อืม ถ้าจะเลี้ยงกับไม่เห็ดซ่ามังนาวกิน
มื้ออื่นเขาต้มให้ก็ได้
เห็ดแต่เลี้ยงกินเห็ดในมื้ออื่นเด้อ เห็ดแต่เลี้ยงกินเด้อมื้ออื่นเด้อ มังนาวก็มี
อืมเอาไว้
น้ำตาลไปซื้อเอา
ให้จะกระตุกไว้กระตุกไว้
เอาแม่บี้ให้ ไปจับนั่นน่ะ เลี้ยงมันอันนี้ค่ะ
อิ่มแล้วลูก
อะ ไม่อยากกินดอก น้องลุงกินข้าวซ้ำก็แมวดม
แม่เอากินขนมไปได้ป่ะ
เป็นน้อยหนึ่งอย่าเด้
เย้
มาจำบอด
เย้
ทาเกลือลูก น้องเรียกกินทาเกลือไปอ่ะ
เดี๋ยวมีให้โทษนะลองเบิ่งไปหน่อยก่อน ใส่ทำมันก่อน ดำเหนียกหน่อย จับเอาในหัวลูกเอ้ย เราไปจะจับ แล้วใครป้อนใส่ปาก จับเอากินเองมา
เนี่ยเบิ่งข้างล่างคือใหญ่เลย ร้านสาวเขา มันจูงมันจะซ้ำแหวนตัว
เป็นยังลูกเจ็บแขว
เจ็บจะแฝว
บอกเขามันเขาไปติดนี่
หืม
เขามันเขาไปติดนี่
ไปพัดแขวเด้อ
เขาติดคอ
กินข้าวแล้วพัดแขว
มันหยำเอาเขาติดคอ
บ่มัน มามันหมักเขาไปติดมัน
แบบเจ้าน่ะกินข้าวต้มเด้อเว้ย
มันไปติดอยู่ทั้งท้องข้างในอ่ะ
เข้าใจแหละมันบ่ติดอยู่บางอันนี้มันติดอยู่บางอันนี้มันนั่นน่ะ
ข้าวมันมาแล้วย่อพอไหมลูก
จะออก
เมื่ออื่นคือต้มข้าวเปียกเป็นน้ำมัน ข้าวเปียกปลาเจ้าตัวหนึ่ง เนาะ
ต้องกระเปียกปลาหันทอดซะก่อนได้ปลา
มา คือสิโทษ
ต้องกระเปียกปลานะเขาทอดปลาให้มันนั่นซะก่อนทั้งเหลือง มันจังบ่ข้าวมันสีหอมคันเห็ดข้าวเปียกปลาในแบบนั้น ตัดเป็นตอนเป็นตอนทอดเหลืองๆมาต้มไป เปียกเขา
เหมือน
มันสีหอม
ต้มเข่า
มันสีแซ่บ
แล้วไข่ ปลาอยากกินก็ตักตอนปลาน่ะมาใส่หัวให้สวยมัน
แซ่บมันเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ด ขึ้นมาบอกแซ่บต้มกับเปียกปลา
เฮ็ดอะไร
ทอดปลาซะก่อน ทอดปลามันสุกมันเหลืองซะก่อน
เปลืองน้ำมันนะ
แล้วก็มาต้มข้าว ข้าวสุกเลยค่ะ ปรุงก็ยังเรียบร้อยแล้วข้าวค่ะ
ต้มก็เปียกมือจบ
เปียกข้างในหมูเด้อไม่ซื้อมาเด้อข้างในค่ะ ใส่เด้อ ใส่หมูเด้อ เปียกข้างในหมู
มันจะใส่ฮะ
ไม่ใช่ใส่แล้วไปเอาตับไปเอาพุง ไปเป็นไง
เอาหอดจากนาที
ไม่ต้องมีตัวอื่นนำเลยแม่
ต้มใส่ซอยใส่ กระดูก นะ ดูหมูต้ม
ก้าก้า
บอกเป็นใจบอกกินอ่ะ
ก้าก้า
กินปลาเผาไปบัวแซ่บ
เออเออ
โอ้ยหลายแนวคิดแต่
เออ เออ
จักสิกินหยังนี่ก็อยากนั่นนี่ก็อยากนี่ขอน้ำประทานแหละ
เออเออเออ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินหยังก็กินไม่ยากเนาะ ข้าวเปียกเขาก็มักอยู่
คือกระปุ่นมา
เป็นข้าวเปียกฮ้อน
เขาก็ปิ้งปลาเนี่ยปลาถูกก็มี มันจะไปซื้อกระปุ่นกับมันเคยกินนะ
ๆเป็นนะ
ข้าวหอมก็มี คือผักเสริมกับ หอมป้อมเลย สลัด
โอ้ยัง โอ้ยัง
เก้า
น้องหัดสิบเลย
เออเออ เออเออ
ทาเกลืออีกบ่ เบิดอะไรแม่สี่
มกแห้งๆแบบนี้แซ่บพี่น้องเอ้ยมกเครื่องในไก่ เฮ็ดกินคือแม่หมอนเฮ็ดเด้อแซ่บเด้อ
ลุงบีบน้ำมาลุงเพื่อจอกลุง เอาเอาทาเกลือนี่ อยากกินตับกินไตไปกินกับข้าวกินอะไรเงี้ยของอาหาร
เดี๋ยวเฮ็ดคำใหญ่นะ พู
มันบกัดแม่
ที่ทั้งบัดปั้นทำได้ก็หยัดเขาจนหมด ฮะ เอาละข้าวอันนี้
มันบกัด
นั่นเขาบอกจะเฮ็ดคำใหญ่ปั้นให้มันมันหยัดคำบาทเดียวเฮ็ดคำนี้ให้มัน โอ้ยเป็นบางใหญ่มันหยัดเขาหมดเลยฮะ
มันก็กินยากเลยเนาะ
ย่ำยากแล้วไปเถอะ
ผมน้ำเลย เดี๋ยวมันจะความ
น้ำคืออื่นซะก่อนได้เขาในปาก
10แล้ว
โทษเลยแต่ไม่เห็น <laughs> อ่ะพี่น้อง โอเค คลิปนี้เด้อบาย